เป็นข่านะครับ ลงไปเลย เครื่องเทศหนักๆหน่อยท่านผู้ชม หั่นชิ้นเล็กหน่อยจะได้โขลกง่ายเลยนะครับ ลงไปท่านผู้ชม นี่นะครับ รากผักชีครับรากผักชีแล้วก็หั่นเลยครับ หั่นเล็กนิดนึงนะครับจะได้โขลกง่ายท่านผู้ชม ลงไปท่านผู้ชม ไปครับใบมะกรูดฉีกๆลงไปท่านผู้ชม ฉีกนะครับ เอาก้านตรงกลางเนี่ยออกท่านผู้ชม หอมแดงลงไป เป็นสูตรง่ายๆ พริกลงไปท่านผู้ชมเป็นพริกขี้หนูแห้งนะครับนี่นะฮะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากได้นะครับ วันนี้ก็จะใส่เยอะหน่อย โอเคกระเทียมกีบเล็กนะครับหรือท่านผู้ชมไม่มีก็ใช้เป็นกระเทียมกีบใหญ่ก็ได้นะหาซื้อไม่ได้นะครับ กระเทียมจีนนะครับ ลงไปครับ ตะไคร้นะครับเยอะหน่อยตะไคร้ครับ แล้วก็เป็น เมล็ดผักชีนะครับนี่นะฮะลงไปท่านผู้ชม เมล็ดผักชีนะครับ ลงไป แล้วก็โขลกครับ นี่นะครับพอใกล้ละเอียดอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็จะมาลงกะปินิดนึงอ่ะลงไปครับกะปิ สัก อ่า เกือบเกือบช้อนโต๊ะนี่นะครับลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราก็โขลกซ้ำท่านผู้ชม ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราจะ อ่าจะใช้เป็นแบบ รูปแบบหยาบๆนะครับหมัก ลงไปในหลามของเรานะครับนี่นะครับโอเคท่านผู้ชมได้แล้วนะครับ